สวัสดีจ้า ยายตาพัทยาจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้า วันนี้ยายตาพามากินย่างกุ้งแม่น้ำยั่วๆ ค่ะ 2 กิโลครึ่งค่ะ ยั่วๆ ค่ะ แล้วก็ปลากระพงเผาค่ะ ปลากระพง ปลากระพง ปลากระพงย่างเผาใบตองจ้ะ ใบตอง บักถ่าน ปิ้งถ่านเฮานี่แหละ เอาใบตองห่อ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด ยายตาทำเองค่ะ เผ็ดๆ พริกขี้หนูล้วนๆ แล้วก็ผักแหนม ผักกินทั่วไปค่ะ แตงกวา ผัก แล้วก็มะระขี้นกค่ะ มาค่ะ มื้อนี้มากินอีกแล้ว มากินกุ้งแม่น้ำย่าง ยายตาไปตลาด ไปซื้อผัก ซื้อ บ่แม่นดอก ไปซื้อผลไม้ ก็เลยเห็นกุ้งสดๆ ปื๊ด มาสดแท้ เต้นดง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 อยู่ ย่างผ่านบ่ได้ตัวบัดนี้ ซื้อมา 3 กิโล โลละ 289 บาท มื้อนี้เพิ่นขายถูก ไซส์ใหญ่ ไซส์น้อย 240 อุ้ย สดคักค่ะ เรียกคีบเอาเต้นดงเดงดงเดง เมื่อกี้ยายตาบ่เคยกินกุ้งเด้ มื้อนั้นหลานมาเยี่ยมมาเล่นนำ มาซื้อมาย่างมาเผาให้กิน เอาคือแซ่บ เลยว่าบ่จุใจ โอ้ มากินอีกเบิ่งอีกก่อน ลูกสาวมาย่างให้ นั่งย่างนำกันน่ะ ฝนก็ตกจ้า ตกแฮงแฮงฝนมื้อนี้ ดีคัก ตกใส่สวนนั่น ก็พายายตา มันกระพงก็สด กระพงโลละ 165 บาทค่ะ ตลาดเจ้าพ่อเห่าดง ตำบลห้วยใหญ่จ้ะ ตลาดประจำตำบลห้วยใหญ่ มันจ้ะ มันกุ้ง กุ้งแม่น้ำมันสิแซ่บอยู่ มันอยู่หัวนี่แหละค่ะ ก้ามก็กินได้เด้อค่ะ มีเนื้อนี่ เอาสากทุบๆๆๆ กิน บ่ถิ่มเด้อ สิกินอีกอยู่ อุ้ย สดครับ มัน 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 เนื้อปลากระพงก็หวาน มาเด้อทุกคนค่ะ มากินนำกัน แซ่บแซ่บ หวานหวาน เนื้อเต้นดึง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  หวาน สีสันสวยงาม เผ็ด เผ็ดอีกแล้ว เผ็ดตายบ่เอาเรื่องอีกแล้ว <laughs> อุ้ย พริกขี้หนูล้วนๆ ปลากระพงย่างใบตองสิหอมกว่ากระดาษฟอยล์เด้อจ้ะ หอมกว่าข้าวตู้อบ เตาอบ มันสิหอมธรรมชาติ เอาใบตอง ใบตองเฮาเนี่ยล่ะย่างถ่านหอมๆ เอาตะไคร้งัดท้อง ใบมะกรูดรองจ้า หอม เอาเกลือทาจักหน่อยย่าง โดนเติบนั่นล่ะมาเปิดออก ดำๆ ดอกเปิดออก เนื้อขาวจูนพูน <laughs> ปลากระพงก็ได้ ปลาทั้งกุ้ง โอ้ย กินอย่างดี หวาน กำตัวนี้มันยัง สงสัยกุ้งแม่น้ำ หนักนำกล้ามค่ะ น้ำหนัก กล้ามใหญ่ แต่ว่ามันก็มันแซ่บ ก็กุ้งทะเลเนาะ ก็นั้นเอามักมาย่าง เวลามาเที่ยวมาปิกนิกกันก็พอซื้อกุ้งแม่น้ำมาเผามาย่างกัน อยู่รีสอร์ทของหมู่ ทำหนูน้องไปหนูคะ ทำอะไรกินคะ ย่างกุ้งแม่น้ำค่ะนะ ว่าติดกัน ก็เลยมีความคิด เฮาลองอัน ไปซื้อกุ้งแม่น้ำมาเผามาย่างคือเพิ่นเบิ่ง <laughs> คือกลิ่นหอมแต่รั่วติดกันนะ เลยให้หลานไปซื้อมาย่าง มันก็แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บอยู่ คนละอย่างกับกุ้งทะเล มันแน่นกว่ากัน ว่าอะไรลูก ว้าน หมดหลายตัวแล้ว ก็เงาครับ มันเนื้อเต็มนะ มันตัวใหญ่เบิ่ง เนื้อเจ็ดแปดตัวแล้ว ไป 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 คำหนึ่งก็ปากบ่หมดเนี่ย เนื้อมันสิแน่นไหมคะ บ่หมดเด้ คำหนึ่งมันตัวใหญ่ ว้า โอ้ย พริกขี้หนูครับ ไว้ดอกเบิ้ง กินหมดบ้านหน่อย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แสบหู น้ำตาแตก บ่ไหวกับเผ็ด เผ็ด น้ำแมมมอธช่วยด้วย เผ็ด แมมมอธน้ำสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยจ้า น้ำดื่มแมมมอธค่ะ จ้า ยายตาอิ่มแล้วมื้อนี้ อย่าลืมเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ รักนะคะ จุ๊บ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย